สวัสดีท่านผู้ชม ขณะนี้กำลังพาท่านผู้ชมชมวิวฮิมโขงที่หน้าโรงแรมริเวอร์วิว หรือแม่โขงวิว ฮิมโขงตอนนี้ก็จะเป็นอย่างนี้ อย่างเป็นภาพอย่างที่เห็นนะ อันนั้นเป็นท่าเรือ ท่าเรือเกษตรกร จอดเรือหางยาว เครื่องยนต์ ติดเครื่องยนต์สี่ลำ อันนี้เป็นหาดทรายมูล เป็นหาดทรายมูล ที่แม่น้ำโขงได้พัดพาเอาทรายมาพูนให้เป็นที่ดินที่สามารถทำการปลูกพืชสวนครัวได้ในหน้าน้ำลด ในหน้าน้ำลด นี่ปลูกอะไร ปลูกอ้อย เอ้ย ไม่ใช่อ้อย เป็นหญ้าแฝก เอ้ย พง เป็นพง ต้นพงต้นอ้อ อันที่หาดทรายมูลขึ้นมาก็จะเป็นที่เพาะถั่วงอกของชาวเชียงของนะ เป็นอาชีพเสริมรายได้ในหน้าแล้ง เมื่อน้ำแห้งก็จะเพาะถั่วงอก เพาะถั่วงอก ก็ปลูกกล้วย ปลูกผักสวนครัว ก็ดีอยู่นะ ดีกว่าทิ้งที่ดินให้รกร้างว่างเปล่า อันนี้ก็เป็นโรงแรมหลังคาทรงไทย ข้างล่างก็เป็นภาพการ์ตูน เขียนว่าเชียงของไทยแลนด์ Welcome to เชียงของไทยแลนด์ เป็นครัวริมน้ำ อันนี้ก็เป็นโรงแรมแบบไม้เก่า ก็ปลูกผักแล้วแหละ ปลูกกะหล่ำปี กะหล่ำปี อันนั้นฝั่งลาว ขอจบคลิปนี้สั้นๆ แค่นี้ที่ขัวริมน้ำ